สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูต้องขออนุญาตทุกๆท่านที่นั่งตรงนี้เลยนะคะ มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องเมล็ดพันธุ์ใหม่หัวใจซื่อสัตย์ พื้นฐานสำคัญนะคะ ที่เราควรมีอยู่ในจิตใจ คือความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ความซื่อสัตย์นะคะก่อให้เกิดความเชื่อถือศรัทธาในความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี และสิ่งที่ได้แน่ๆเลยนะคะ คือความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งจากคำกล่าวนี้แล้วที่หนูได้รับฟังแล้ว มันทำให้หนูคิดได้ว่า คุณธรรมความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดมาจากการที่เราไม่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์ แต่ว่าถ้าเรามีคุณธรรมความซื่อสัตย์อยู่ในจิตใจแล้วนะคะ ใครๆก็จะรัก ใครๆก็จะเมตตา ใครๆก็จะไว้วางใจ และสังคมของเราก็จะสงบสุขขึ้นค่ะ หนูเองก็เป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เคยคิดว่า ตัวหนูเนี่ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขพฤติกรรมของคนอื่นได้ แต่แล้ววันหนึ่งหนูก็ค้นพบค่ะ ว่าตัวหนูนี่แหละสามารถปรับเปลี่ยนและก็แก้ไขพฤติกรรมของคนอื่นได้ เรื่องมีอยู่ว่า หนูเป็นเด็กที่เรียนเข้าใจง่าย เมื่อครูให้การบ้านหรือข้อสอบ หนูก็จะรับทำการบ้านจากเพื่อนค่ะ เพื่อแลกกับเงิน แต่เมื่อหนูได้มาเป็นแกนนำคุณธรรม รวมถึงสิ่งที่คุณครูได้มุ่งปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆ ในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม อาทิเช่น ความพอเพียง ความซื่อสัตย์ ความขยัน ความอดทน และอื่นๆอีกมากมาย มันทำให้หนูคิดได้ว่า สิ่งที่หนูเคยทำมาลงไปอะค่ะ มันไม่ดี เพราะมันก่อให้เกิดการฝึกตนเองให้รับสินบน และก็ยังส่งเสริมให้เพื่อนๆนั้นเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ใช้เงินแก้ไขปัญหา ต่อไปนี้หนูขอให้สัญญากับทุกคนเลยนะคะว่า หนูจะปรับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมของตนเอง จากที่เคยทำให้เพื่อน ก็จะเป็นช่วยสอนเพื่อน แล้วก็ชวนเพื่อนๆทำงานไปพร้อมกันค่ะ เพราะหนูหวังแค่ว่าถ้าหนูเปลี่ยนตนเองไปเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรมได้แล้วเนี่ย หนูจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในห้องได้ค่ะ และก็ยังทำให้เพื่อนๆมองเห็นความดีที่ตนเองมีอยู่ในจิตใจได้ด้วยค่ะ และหนูก็หวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคนในสังคมของเราเนี่ยยึดมั่นในคุณธรรมเป็นแนวทาง ทุกท่านลองคิดดูนะคะว่าสังคมของเรามันจะน่าอยู่ขนาดไหน ดังคำสุภาษิต ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน นี่นะคะเป็นแค่เสียงสะท้อนจากเด็กตัวเล็กๆ ที่อยู่ในชุมชนเล็กๆ และก็ในโรงเรียนเล็กๆ แต่หัวใจที่มันต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองของหนูมันไม่เล็กเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูสู้ต่อไปด้วยนะคะ